ความตายฆ่าเฮาได้เทื่อเดียว แต่ถนนเส้นนี้ฆ่าคนได้ตลอดเวลา เจ้าที่เจ้าทางกรุณาเปิดเส้นทางให้ลูกให้หลาน ได้ทำหน้าที่มื้อนี้เด้อให้กระจายข่าวไปให้ทั่วโลกทั่วประเทศให้เขารับรู้เด้อสาธุ จ้ะ อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถนนเส้นนี้ คือผมเป็นคนเกิดที่นี่อยู่แล้ว ก็รู้จักมาตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วแล้ว ว่า มีการสูญเสียเพราะว่าความมืด แต่ละปีนี้มีการสูญเสียตลอด
ครับ
ส่วนมากก็คือมาจากความมืด
อืม
เพราะว่า ตรงนี้พอมีคนสูญเสียปุ๊บวัยรุ่นหรือว่าผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา ของอำเภอเนินสง่าเนี่ยเขาก็จะกลัว
อืม
พอกลัวก็คือ
อืม
ด้วยด้วยทางที่มัน ลาดชันด้วย เขาก็เลย
อันนี้ถนนสายหลักไหม
ก็เป็นถนนสายรอง ที่จากละหารมาเพื่อจะไป
เป็นทางตรง
โผล่บ้านค่ายที่จะไปชัยภูมิ
มีคนใช้เส้นทางนี้เยอะไหมครับในแต่ละวัน
เยอะครับ
ทั้งรถเล็กรถใหญ่
รถเล็กรถใหญ่ของอำเภอเนินสง่าเนี่ยครับและก็อำเภออื่นด้วย
แล้วจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันเป็นทางตรงหรือทางโค้งครับ
ทางตรงลาดชัน
ตรงลาดชัน
แต่ว่ามันก็มีโค้งนิดนึง
อืมในบริเวณนั้น
ครับ
คือถ้ากลางวันเราสามารถมองเห็นได้
มองเห็นได้ครับ
ถ้าช่วงเย็นๆลงมาเนี่ย
โพเพก็เริ่มจะไม่เห็นแล้วครับ
แสดงอุบัติเหตุเกิดช่วงนี้
ส่วนมาก เกิดกลางคืนเยอะครับ
ในฐานะผู้สูญเสียเนี่ย มุมมองตัวเองว่าจะแก้ปัญหาควรจะแก้ยังไง
ก็คืออยากให้ มีไฟส่องแสงสว่าง
อ๋อตรงนี้ไม่มี
เพื่อ ใช่ เพื่อจะได้ผู้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะจะได้ไม่ต้องกลัว
อืม
แล้วก็ ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็คือ จะไม่มีคนที่สูญเสียอีกต่อไปหรือว่าสูญเสียก็น้อยครับ
ก็คือภาวะของความรู้สึกแหละ
ครับ
ว่าในเมื่อมันสูญเสียเยอะตรงนั้นมันคนตายเยอะนะ
ใช่ครับ
มันก็เกิดอาการกลัว
ครับ
อืม ครับ ชาวบ้านแถวนั้นส่วนใหญ่เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ต้องการ เหมือนกันครับเขาต้องการ ไฟเพื่อจะได้ ส่องแสงสว่างแล้วก็จะทำให้ไม่กลัว เดินทางไปมาก็จะได้ปลอดภัยขึ้น
ความตายฆ่าเฮาได้เทื่อเดียว แต่ถนนเส้นนี้ฆ่าคนได้ตลอดเวลา ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ขอไฟฟ้าหน่อย ขอไฟฟ้าหน่อย
ไฟทาง
ขอไฟฟ้าหน่อย
สว่าง
ขอไฟส่องสว่างหน่อย ขอไฟส่องสว่างหน่อย ขอไฟ ขอไฟส่องสว่างหน่อย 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 ขอไฟส่องสว่างหน่อยหน่อย ขอไฟส่องสว่างหน่อย
ขอไฟส่องสว่าง
อย่าลืมกดติดตามข่าวสารอื่น ๆ ได้ที่นี่